งที่มาร้องก้องแกง โยนไปโยนว่าขาความทำ โอ้ยพระเขาได้กินว่านอกวันไปหอดวัดว่าเนาะ ถวยปนขวง งุ่มบึบบาทนึง ถวยปนขวงมาไปวัด ไปบ่ได้กิน ไปซื้อไข่เพิ่งข้างบาท ไปซื้อไข่กับว่าได้บาทเฮ็ดจังได เจ้านังไปท่าน้องว่ากัน ถวยปนกับขวงว่ากันไปซื้อไข่ข้างหน้ากับว่า เหลือชงท้องหอว่ะ โอ้ยเหลือชงท้องหอ ที่เอาว่าชงท้องหอ ว่าคือแพงแพงเนาะ ชงท้องหอกูว่าเสียดายเงินแพงน้องว่าเอาไปว่า แพงเงิน ว่ากล้าซื้อหอดชง เอาจักบาทแม่ค่ะแม่ค่ะจักบาท ชงหนาท้องหอจักบาท แม่ค่ะก็เลยตอบว่า ชงท้องหอเอาไป24 บาทไป24 บาทมันคือแพง ต่อ20 บาทได้ว่าได้ แม่ค้าว่าบ่ขาย ถ้า20ไม่ขายถ้า24 บาทขายว่าได้ที่ไปวัดเอาตั้งใจแล้วว่าได้ ก็เลยเอาไป24 บาท24 บาทส่งท้องหอ24 บาทแค่นั้น แค่นั้นก็เป็นบุญแล้วก็ไปวัด ด้วยใจใช้ศรัทธาละพ่อเออเงินเข้ากับว่าไม่มีเงินเช่าที่บาท เขาได้มาสร้างบุญสร้างกุศลน้ำเพิ่นพอเออเช่าที่บาท เออก็เป็นบุญเป็นกุศลคือกันแล้วลูกเออ ว่าแม่นว่าเฮาท่านหน่อยเฮาบ่ได้บุญเด้อ ท่านหน่อยก็ได้บุญถ้าใจเป็นกุศล แต่ว่าท่านร้ายปานนั้นถ้าใจบ่เป็นกุศล มันก็บ่เกิด มันก็บ่ส่งผลทั้งหมดเด้อ นั่นแหละเพราะฉะนั้นทำด้วยจิตทำด้วยใจ การทำบุญพอบ่ให้บังคับผู้ใดว่าลูกเด้อ ให้เกิดจากจิตเกิดจากใจจังมาท่าน คือจังตั้งใจ ตั้งใจไหมวะ FC สายบุญพ่อใช่ไหมตั้งใจค่อยโอนมานะว่าท่านว่าอ้ายพ่อหูจักคัดโอนคืออย่างนี้ ว่าหูจักจังไรแต่ยิ่งเขาว่านะ เออว่าโอนกับว่างานมาว่าเอาเงินงานมาว่า นั่นล่ะฝากกันมากลูกพ่ออยากได้บุญได้กุศลแล้วพ่อเออ5 บาททุกขาค่ะ ขออนุโมทนาสา ธุฝากน้ำเพลินมาพอฝากน้ำเพลินมา เป็นตาวิโตนค่ะ ครูว่ามีก็อยากกินอยากทานเนาะลูกเนาะ เป็นตาวิโตนค่ะพอมาเห็นแล้ว ผู้ใจบุญพื้นท่านก็ไม่ผู้ใจยักใจม่านก็ไม่ผู้ใจดีก็ไม่เพราะฉะนั้นพิจารณาเรื่องลูกเด้อ ใช้บุญพ่อที่สอนว่าไง แต่ถ้าใช้มาสอนยาก ปากหน้าปากข้า กับว่าลูกโอ้ กับว่าชายจนมาเข้าใหม่ ว่าสนใจมั้ย ช่วงใช้ว่าช่วงใช้ว่า พ่อแม่สอนว่าเอาขั้วช่วงนี้แหละช่วงสิตกนรกมกใหม่ มึงจักว่า ช่วงสอนว่าเอาขั้วนี่แหละ
จ้า
ช่วงนี้แหละช่วงมาถึงโลกกระทะท้องแดงพดบุ๊บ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 ทำวัดรู้ถึง ตายไปเกิดชาติมายังว่ามีปากอยู่ห่างข้อง น้ำปากไว้ปากเลี้ยว ตายไปเกิดชาติมายังแขนขาขาด มาชาตินี่นั่นแบบมันเป็นจังสัน เคยทำกรรมอีหยังไว้ กรรมใช่ว่าท่านเหมือนร้อยมาเกิดไป เขาก็นั่งจองคือเขาดูไอ้มันอีหยังได้ขี้เหี้ย เล่าร้ายกระไดจากไปแต่ว่ากระทบใจกูรีบพอว่าฉัน นั่นน่ะ มันเป็นจังสันน่ะคนมาฟังความพอความแม่ผีแกข่าวหวังนะลูกคนมาฟังความคนสอน ว่าจากของจริงว่าจากของไข่เมื่อถ้ารู้ดังผู้ใดสอนกับว่าเอาความเขาเอาไปค้างคุกไว้กับคือนรก ออกมาแล้วก็คือเขาเพราะว่า พวกสายมารจะสอนไม่เชื่อ พวกสายมารที่สอนว่าจับ แต่ว่าขั้นสายบุญเก็บแล้วต้องจำถือว่าเป็นบทเรียน เฮ็ดชัวมาได้ทุกคนแต่ต้องปฏิบัติให้มันได้ ว่ามีไผว่าเคยชัว ว่ามีไผว่าเคยถูกพอเห็นมาเมื่อเปลี่ยน ลูกหลานผู้เคยถูกปฏิบัติให้ดี ว่าเรามีจำสิเกิดเคยถูกเคยหนักพอ เป็นบทเรียนของผู้ขาเลยผู้ขาที่ตกที่จังนะ กับเนื้อกับตัวได้ ผู้รักเคยชัวร์มากกับเนื้อกับตัวได้เป็นคนดีได้แล้วถูกแล้ว แต่องคุลิมาน ยังกลับตัวได้เลย เฮากับเป็นคนคือกันเนาะ เฮากับเป็นคนคือกันครบ32ประการ เฮาเป็นหนังครับคือว่าเฮ็ดโตให้มันได้ลูก พ่อแม่สอนคือว่าฟัง คือว่าเอาความพระลูก น้ำที่ร้ายมากคือเห็นพ่อเห็นแม่คือว่าเรียนไปหาหมู่เราลูก น้ำที่ตายมาก มาเอาไปแม่ไปดูไหนกู บ่เอิ่นหาหมู่จักเทียเอิ่นหาแต่พ่อกลับใหม่มาทางเป็นถึง รถตามรถโทษ โทษเอาอีพ่ออีแม่คอยเจ็บขาคอยย่างบ่ได้ คอยเข้าห้องน้ำบ่ได้ รู้จักจ้ะ ก็มีแต่พ่อกับแม่แม่บ่ หมู่มีว่าลูกไม่หมู่ไปว่าไม่มีเลย เพราะฉะนั้นพิจารณาไตร่ตรองแล้วลูกเด้อนั่นน่ะ อันไหนสมควรบูชาอันไหนสมควรเชื่อฟัง คันเฮ็ดบ่ดี มันก็เกิดแก่เฮานั่นล่ะลูก ฟ้าดินมีหูมีตาก็ถือร่องตรวจของเพิ่นเองนะลูกเนาะเพราะฉะนั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำตัวให้ดีให้เป็นเยี่ยงอย่าง อย่าทำตัวให้เร็วลงเร็วลงเลยพอเร็วว่าเรื่องวัดเรื่องว่าไปวัดไปว่าห่อถมไปนี่คิดที่ว่าตอนกลับมาเอามาหลายว่าพอว่าเอามาหลายกับพอพวกขาดเกิดใจใช้ชัดท่ามีเช่าที่ก็เอาไปก็นั่งรับว่าเอาอีหยังมาดอกพอเอ้ยเพิ่นเอาให้กระตั้งคือเอาดอกว่าฉันว่าคนมาว่าหากกระดอนข้องกระตากไปแก้มาดอกพอเอ้ยพอดี นั่นละพ้นบุญที่ท่านด้วยใจเป็นกุศล ท่านส่งท้องหอดีที่ทีว่า เพิ่นแบ่งให้ ว่าได้เอาเลยพอว่าได้เกตนา พระเพิ่นอยากอยู่อยากกินเพิ่นก็ได้ไปเอาไปซะเด้อ แม่ออกเอ้ยเอาไปชู้ชู้หลานกินเด้อเนี่ยใครก็ไม่อยู่80หน่วยว่าท่านว่า ใคร80หน่วยเอาคือหลายแท้ ผู้ขาว่าเอาล้อผู้อาขาเอาว่าทางแล้วว่าท่าน อีนั่งเอาถึงว่าถวาย24 บาท ใคร80หน่วยเอาไว้มันกับว่าไม่พูดกินแล้วไม่ออกแล้ว เอาไปชู้กันกินช้า80หน่วยว่าท่านว่าพระองค์นั้น แต่ยังมีพระอีกอยู่พระก็ยังว่าพระก็เป็นแปดว่าท่านโอ๊ยจังว่าตีใช่เลย พระก็เป็นแปดใครแปดพีก็เป็นแปดแปดถือว่าท่านพวกเราค่อยคิดในใจเนาะ อันนี้พอเว้าเรื่องคนไปวัด ว่าได้ว่าเรื่องหนังเลยล่ะ แม่น
ครับ
ว่าเรื่องการกินการทาน วันนี้มีแต่ทานล้วนๆนั่นล่ะให้เป็นทานถือว่าให้เป็นทานแล้วลูกเด้อ
ครับ
ร่างล่ะ เอาไปเพราะว่ามีเงินหลายว่าแต่เฮ็ดปนมาปนกับขวางเพ่งมาจ้ะ ขวางยกข้างทางนี่พอเงินกับว่าไม่ว่า ว่าสิไปชื่อใครผัดได้ชมอีพอ ชมกับท้องฮอ24 บาท เฮ็ดจังไหนเขาได้เอาต้อง20 บาทว่าได้20ที่กับ20ที่ว่าไง เอาว่ากินว่าทาน ผลบุญก็เลยเกิด ไม่ตั้งใจเอานะแต่ท่านให้80มา เป็นตั้งบุญตั้งคุณแล้วลูกเด้อระดับบางเทื่อบางที่ก็ตอบสนองเข้าว่าแบบนี้แล้วเราเป็นผู้ให้ แห้งแบบ นั่นแหละคือตัวอย่างบางตอน เพราะฉะนั้น ผู้ใดถือว่าหยังกะว่า
มุ่นเอา FC นะครับ
อืมจ้าปู่
ว่ามันนอนหลับว่าหลับบางคน
เอฟซีมาเรื่อย
ที่มาเลยปู
ของเอฟซี
ยิ้มแล้วรวย
อันนี้ฝากบุญมากนะลูกนะ
จ้า
ครับผม
จ้า
เอายิ้มแล้วรวยว่ะ
จ้า
ครับ
เอายิ้มแล้วรวย FC ฝากร่วมบุญมากแล้วพอแล้ว เลิกใจใช้ชัดท่าเลยฝากมากขอให้บุญบารมีจงเกิดแล้วลูกเด้อให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานให้เมื่อไหร่ว่าให้เข้าไหนว่ากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า เป้าเพียงเดียวหมานเมื่อตัว
<laughs> สาธุสาธุ
มาขักมา
จ้ะ
ปู
อันนี้เขาพูดอะไรมา
แตงโม
ของแตงโมลูกโตว่าเด้อแตงโมลูกโตว่าเด้อเอาคือเบอร์เรือไง ว่าใช้แต่เบอร์เรือหนังเบอร์เรือได้คือพอ ให้อางะอยู่ว่า โอ้ยอีพอจังเมืองขักแรงแรง เขียนจนตาได้ เขียนนั่งเป็นนายกับไม่อีน้ำแตงโม เขียนผิดอีกแล้วกูว่าใช่ กูละว่าแม่นกูเขียนถูกอยู่ ว้าเมืองมันว่าแมนแต่กูก็อ่านว่าออกว่าใช่นอนรับป่า อีพอเอ้ยทำงานให้พอจนตาได้ว่าใช่เอาเดี๋ยวพ่อมีรางวัลให้เดี๋ยวพ่อมีรางวัลให้เอาวิโชคไม่ราบวิโชคไม่หมานแล้วลูกแล้ว แต่ช่วยกันทางช่วยกันไป ให้ไม่แรงต่อชื่อทุกผู้ทุกคนแล้วลูกแล้ว เอาโชคโชคหวานหวานลูกโชคโชคหวานไม่อีหยังตีมือ หนังว่าตี ถ้าอีกกัน จะถือว่าตีใครยังขอถามแม่ว่าตีใครยังดอกไม้หรือว่าไม่จักดอกว่าจะว่ากาดตีมือพอ ให้ถามเลย
มีงานหนึ่ง
ไม่งานหนึ่งหรอไม่จักดอก
นับเบิ่งด้วยล่ะ
อ๋อ จังคือกับเป็นเรื่องเป็นเบอร์ได้ โอ้อังเนาะ
มาพอดอกนิดหน่อยมีเดียว
ดอกน้อยก็นับได้คือเก่าตัวว่าหอดร้อยตัว
ดาบ่
จากดาวพารวยฝนพารวยค่ะ
ดา
อันนี้จากดาวพารวยหรือฝนพา
11 ดอก
โอ
จากงา
อ๋อ
้
11 ดอกจากงา
อันนี้ ของอีนั่งด่าข้าด้วย
จ้าปู
ร่วมบุญนะลูกเนาะใช้บุญร่วมบุญมา
ค่ะ FC ฝากผู้ร่วมบุญค่ะ
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานนะลูกเนาะสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนลูกเอาเร็วเด็กไม่แห้ง
สาธุสาธุ
รับเร็วไรเท่าไหร่
11 ดอกปู
11กับ11ตัวผู้ใดสิว่า12เหรอ ก็แล้วไปตัวของดอกคนนับอีก เขาไม่อยากไม่ง่ายแต่เชื่อไปเรานั่งของกอน แต่นางยังเมื่อคืนรับเท่าเราชักเมื่อคืนกับพ่อให้เรา มานี่ให้นับดอกไม้เลย11ว่า 11ช่างเป็น11แต่แปลกมากว่าจะต้นไม้ก็เป็นใจให้วันนี้ไหม เป็นจังสี่ถ้าพอเป็นจังที่วัดไปบาท เอาเหมือนจากกับพระกันวิญญาณเจ้าบาท
มนต์ฉันน้ำบักพร้าว
น้ำบักพร้าวว่ามันน้ำบักพร้าว เว้าเนี่ยกับเว้าให้มันถูกแล้วว่าไม่ไผงาดเว้าหรอกบักเสียเอง บักขาวแหวนขี้ เออว่ามันคือได้เรื่องดอกพ่อจะเว้าหลาย
น้ำบักพร้าว
ใช่ค่ะปู่
นี่ว่าฉันน้ำบักพร้าวแล้วพ่อ จักผู้ใดถึงญาติเว้า
น้ำบักพร้าว
เว้าไปตัว
อยากบ่ได้เว้าปู
บักเสียเอกก็ได้เว้าไปเนาะ สิกินแล้วดอก อันนี้ว่าจะสิกินแล้วดอก จ้าพ่อจ้าเกินไรพอ ญาติจะคนญาติเว้ามัน เออกินแล้วละว่ะถึงน้ำบักพร้าวแล้วว่าไม่เสียงหรอกว่าแต่มีเสียงโกนเสียงโอดเสียงแปรดอกกินธรรมดานี่ละ ไม่ได้เฝ้าได้ฟังไปใช้ อาหารการกินกระแทกนะลูกนะ แกงเห็ดผักโอ้ยดำปื้อปื้อจุงเออร้อยแต่ว่าอาหารแทกวิ ว่าแทบคักว่าแทบแม่แทบเพราะเชื่อไปกินรักวังแดงมันฆ่าข้อแล้วว่ามันโกงคุ้ม จังไรจังไปอมแล้วหรืออมแล้วหรือถือว่ามันเราได้มันว่าเราได้ได้เห็ดพอนำเลยดีถ้ากันจังกินสัตว์ตัวแล้วผู้ใดสิเป็นญาติกินนะลูกเนาะ เออลูกกับม่องม่องกลมกลมม่องม่องกลมกลมแรงเขาข้อดักกอกว่าน้องเดี๋ยวมันตายว่าค่ะว่าตายคือเอา กลับขึ้นมาคือเอาจังทันละลูกหลานหายไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อหายเข้าไหนน้องหายเข้าไหนมากิจการงานเจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
ค่ะ แตงโมพารวยก็ได้ลงจากหอมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ได้ ปู่ก็ให้แนวทางแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอาหารการกินปู่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ที่ FC สายบุญร่วมแรงร่วมใจนำอาหารนำ ปัจจัยซื้อ ให้ ปู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ได้ฝากมาทางช่องต่างๆมาฝาก ทำอาหารให้ปู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะท้ายนี้แตงโมพารวยก็สิขอ ฝาก ค่ะสำหรับ FC สายบุญท่านใดที่ยังทันได้บูชาปู่ฤาษีหลังแตกเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ เบอร์โทรก็สิอยู่ใต้คลิปนะคะเนาะสำหรับผู้ใดอยากได้เหรียญ ปู่ฤาษีหลังแตกไปทำบูชาขอโชคขอลาภนำปู่ เนาะค่ะเนาะค่ะ บูชาไปแล้วบารมีปู่ก็ เงินก็แตกยาวยาวเนาะค่ะเนาะค่ะ หรืออยากบูชา เสื้อสายบุญก็มีเนาะค่ะเนาะค่ะเสื้อสายบุญหรือ ไปเป็นแฟลชไดรฟ์เพลงของแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะเนาะค่ะ วอนปู่ขอหวย หรือจะเป็นลำลองค่ะ ค่ะ ไปนอนฟังอยู่บ้านหรือฟังอยู่ในรถก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เอฟซีสายบุญท่านใดสนใจก็เบอร์โทรเด้อค่ะเด้อค่ะ 0992040948 เนาะค่ะเนาะ แอดไลน์มาได้เด้อค่ะเด้อค่ะ เบอร์นี้เนาะค่ะ ที่อยู่ใต้คลิปนี้แอดไลน์กับแตงโมได้ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยเนาะค่ะเนาะ ขออนุโมทนาบุญให้พี่น้อง มีโชคมีชัย มีโชคมีหมาน สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ